สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีชวนเพื่อนๆมาทำสตรอเบอรี่เชคนะคะ ป้าตรีจะใส่นม แล้วก็ใส่โยเกิร์ต แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ มาทำกันเลยค่ะ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะคะ เสร็จแล้ว ป้าตรีก็จะใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะ น้ำผึ้งนี้ป้าตรีใช้น้ำผึ้งของออร์แกนิกนะคะ น้ำผึ้งนิดหน่อย เสร็จแล้วป้าตรีก็จะใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตเอารสธรรมชาตินะคะ รสจืดค่ะ รสธรรมชาติที่ไม่ผสมอะไรนะคะ เสร็จแล้วป้าตรีก็จะใส่นมนิดหน่อย ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรของป้าตรีเองนะคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลย แล้วก็ลองชิมดูนะคะเพื่อนๆ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวป้าตรีชิมก่อน อร่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ใส่เลยนะคะ ใส่แก้วเลยนะคะ หนึ่งแก้ว สตรอเบอรี่ปั่นนะคะ ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย แล้วก็ใส่นมนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ แต่อร่อย สตรอเบอรี่เราก็เก็บมาจากสวนค่ะเพื่อนๆ ได้แบบนี้เลย มาค่ะเพื่อนๆ มากินสตรอเบอรี่เชคกันค่ะ ใส่นม แล้วก็ใส่ โยเกิร์ต แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ